สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทาง YouTube Channel ช่องวอลเลย์บอลนะฮะเมื่อคืนนี้ก็ไลฟ์สดกันไปนะฮะก็พูดคุยกันอยู่หลากหลายเรื่องราวแล้วก็ คือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตัววันนี้ถ้ารู้เราก็จะได้โซโล่คลิปรอตั้งแต่เช้าเลยปรากฏว่าช่วงสายก็มีการเปิดตัวมาอย่างเป็นทางการสำหรับสโมสร
น่า อ่า
GS Caltex Seoul ของลีกเกาหลีใต้นะฮะว่าได้มีการเซ็นสัญญานักกีฬาไทยไปเสริมทัพนั่นคือโสรยา
ครับ
พรหมหล้า ซึ่ง
ครับ
วันนี้เราก็มาพูดคุยกันในประเด็นนี้เพิ่มเติมแล้วกันเพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ย หลายๆคนจะสงสัยว่า ไปยังไงมายังไง ทำไมถึงได้ไป แล้วก็ มีกระทั่งว่าบางคนก็ยังเข้าใจว่าอ๋อโสรยาไปในโควต้าของ ผู้เล่นต่างประเทศเพราะว่าโควต้าอาเซียนอ่ะมันดราฟกันไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
นะนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยแล้วอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ก็ถือว่าถ้าในอีกมุมหนึ่งก็จังหวะดีโชคดีที่คุณดิดมาเพราะว่าโสรยาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬาของสุพรีม ก็น่าจะ อธิบายแจกแจงอะไรหลายๆอย่างได้ละเอียดมากขึ้น นะฮะอ่ะก็ไขข้อข้องใจกันไปคลิปนี้ เอาแต่แรกก่อนเลยว่าเ
<laughs> ไข ไขเหรอ <laughs> อ่ะ
อาแต่แรกก่อนเลยว่าโสรยาไปในโควต้าอะไรครับ
ไปในโควต้าเอเชียครับ อันเนี้ยเพจสโมสรลงชัดเจนว่าเป็นเอเชียโควต้า มาแทน เมดิโยกูของอินโดนีเซีย
เอเชียไม่ใช่อาเซียนนะผมพูดผิดโอเค
เออโควต้าเอเชียมาแทนเมดิโยกูของอินโดนีหัวเสาของอินโดนีเซียครับ
ก็ คือหลักๆเลยเนี่ยโอเคหลายๆคนอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างเอาคร่าวๆว่าอินโดนีเซียเนี่ยโดนดราฟต์ครั้งนี้2คนใช่ไหมคนแรกเนี่ยก็คือเมกาวตีตัวสูงๆยาวๆที่เคยมาสุพรีมและอีกคนก็คือตัวเนี้ยตัวที่อยู่สโมสรเจสคาลเทคเนี่ยที่คุณดิดพูดถึงเมื่อสักครู่เนี้ย
ครับ น่ะ ครับ
ทีนี้ก็คือสโมสรเจสคาลเทค ยกเลิกสัญญากับผู้เล่นอินโดนีเซียแล้วมาเซ็นสัญญากับโสรยาแทนในโควต้าเอเชีย นะก็ทำให้โสรยาได้ไปเขาเรียกอะไรได้ไปหลังจากเสร็จสิ้น วันดราฟต์
อ่าครับผมก็คือมันเป็นกติกาของลีกเกาหลีอยู่แล้วที่เขาระบุไว้อยู่แล้วว่าเขาทีมมันสามารถเปลี่ยนได้ แต่ตัวที่เปลี่ยนน่ะต้องมีชื่ออยู่ในดราฟต์ปีนั้นๆไม่ว่าจะเป็นโควต้าเอเชียหรือจะเป็นโควต้าต่างชาติก็เถอะ
ครับ
คือคุณถ้าสมมติมันในกรณีเจ็บไม่พอใจไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไปเจรจายกเลิกสัญญากันแล้วก็
ครับ
เซ็นคนอื่นได้แต่ต้องอยู่ในรายชื่อที่สมัครมาดราฟต์เท่านั้น
ครับ คือไม่ต้องเจ็บก็ได้ไม่ต้องแบนต้องอะไรก็ได้ยกเลิกสัญญาได้ถ้าคุยกันรู้เรื่อง
เออ ใช่
แล้วก็เอาใครก็ได้ที่มีชื่ออยู่ในวัน
ใช่ครับ
draft day นั่นแหละเข้าไป
ครับ ครับผมแต่ถ้าใครไม่มีชื่อใน draft คุณไปจิ้มออกมาไม่ได้ได้เฉพาะในนั้น
อืมอืม นะ อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละเป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมเราต้องส่งชื่อเข้าไปก่อน คือโอเคแหละ
ครับ
บางทีบางตัวเขาอาจจะยังไม่เคยเห็น อาจจะแบบยังไม่มีแมตช์นานาชาติให้เล่นมากมายอะไรเงี้ย
อืมอืม
นะฮะ
ครับ
แต่พออ่ะอย่างในเคสโสรยาอย่างเงี้ยเขาเล่นซีเกมปุ๊บ
อืม
ก็เขาก็จะเอาเลย
อืม
คือผมคิดว่าเขาอาจจะมองตัวเซตไว้บ้างแต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจเพราะยังไม่เคยเห็น
ครับ อ่า
การเล่นโอเคแหละเห็นเทปอะไรมันก็
ระดับหนึ่ง
ไม่เท่าไปดูไม่เท่าไปเห็นเองไปดูเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ฮะมันก็ทำให้ตัดสินใจได้ง่ายกว่า ก็ถือว่าเป็น จังหวะดีๆแล้วกันเนาะของโสรยา
เอ่อ ครับ อืมอืมอย่างนี้อ่ะพอจะคุณพอจะรู้สาเหตุไหมว่าหลักๆทำไมเขาถึง ยกเลิกสัญญาหรือว่าแยกทางกับนักกีฬาอินโด
อันนี้ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยอาจจะไม่โอเคหรืออาจจะ
อืมอืม
มองแล้วสุดท้ายทีมอยากได้โอเซตมากกว่า แต่ตอนแรกยังลังเลอยู่ยังไม่เคยเห็นฟอร์มโสรยาชัดๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้
อืม อือหือ
หรือได้ข่าวมาว่าตัวเซตของคาเทคตัวหลักอ่ะ
อ่าอ่า
เป็นเหมือนแบบไม่สมบูรณ์
อืม
ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าเขาต้องหาตัวเซตไปเพิ่มก็เป็นได้ซึ่งตรงเนี้ยเขาไม่ได้บอก
อ่า อืมอ่าอ่า
แล้วก็คงไม่มีแถลงข่าวมาว่า ยกทำไมอะไรทำไมถึงยกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมอืมนะก็เป็นเหตุผลที่ไม่ได้มีการเปิดเผยมาอย่างเป็นทางการก็มีการคาดเดากันไปซึ่งสุดท้ายแล้วก็อาจจะแค่ ไม่เอาแล้วตัวอินโดไปดูซีเกมมาไม่เห็นจะว้าวเลยแล้วก็ยกก็ได้
ก็เป็นไปได้
ก็ได้หมดได้หมดเออได้หมดนะแต่ว่า
ใช่ครับเพราะ ว่าการตัดสินใจเนี้ย
เขาก็ต้องไม่มีปัญหากัน อืม
การตัดสินใจเนี้ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์ซีเกม
อ่าใช่ใช่ ครับ แล้วทีนี้อ่ะทีนี้ข้าม step นี้ไปทีนี้ในเรื่องการเจรจากับโสรยาล่ะ เมื่อผ่านวัน draft มาแล้วอย่างเงี้ยโสรยาแนวทางของเขาอ่ะมันก็ต้องค่อนข้างไปข้างหน้ากับการช่วยสุพีมเตรียมตัวฤดูกาลใหม่ไหมณเวลานั้นน่ะก่อนที่จะมีการแบบ ทาบทามจาก GS อีกรอบ
อืมคือณตอนนั้น เราก็ยังมองว่าโสอยากไปเมืองนอก
อ๋อสุพรีมเองก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าเสด็จน้ำซะทีเดียวแหละก็ยังแบบ
ใช่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่อือหือ
เรายังมองว่าตลาดมันยังเปิดอยู่ สำหรับโสระยา
อืมอืม
คือโอเคแหละ
ครับ
อาจจะยังไม่ได้ draft กับเกาหลีแต่ว่า
อ่า ครับ
ตลาดตัวเซ็ตมันยังเปิดกว้างอยู่ในไหนหลายๆประเทศ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นพวกยุโรปเองกลุ่ม
ครับ อืม
ที่ไม่ใช่ลีกใหญ่เองอะไรเงี้ยมันก็ยังมีช่องทางอยู่ เพียงแต่ว่าเราคงต้องรอ
อืม
ให้โสได้เล่นในรายการนานาชาติมากขึ้นก่อน
ครับ
นะฮะ
อืม
เราก็มองว่าอย่างนั้นว่าตลาดมันยังไม่ปิดไม่จำเป็นต้องรีบ ตัดสินใจว่าคุณจะเล่นอยู่ไทยปีนี้คือด้วยความตั้งใจของน้องน้องอยากไปเล่นต่างประเทศ
อืม อยู่แล้วไม่ใช่เกาหลีก็ได้อืมอืม
เราก็โอเคเราก็ ใช่ ใช่แล้วก็สนับสนุนอันนั้นอยู่แล้วคือมัน
ครับ
เป็นช่วงปิดฤดูกาลเราเปลี่ยนผ่านอยู่แล้วมันก็คุยกันได้น้องบอกว่าอยากอย่างนี้เราก็เคสนับสนุนเราก็ช่วยเราก็ส่งโปรไฟล์ส่ง
อืม อืม
ข้อมูลส่งอะไรไปให้ตามเอเย่นต่างๆเขาช่วยดูแต่ว่าอย่างที่บอกมัน
ใช่
ด้วยความที่น้องไม่ได้เล่น นานาชาติมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยช่วงหลังๆเงี้ย
อืม อืม
มันก็เลยต้องรอโปรไฟล์รอ
ครับ
ของตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
นะฮะ
อย่างนี้สมมุติ สมมุติว่าปีนี้โสรยาไม่กลับมารับใช้ชาติไม่ก็คือแบบก่อนหน้านั้นถ้าจำกันได้ที่โสไม่เล่นก็คือโส ไม่มาโสติดภารกิจมีอาการบาดเจ็บบ้างติดธุระแล้วบ้างอะไรว่ากันไปถ้าเกิดสมมุติปีนี้ก็ยังไม่มาไม่ได้ไปซีเกมอย่างเงี้ย ไอ้ดีลนี้มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหม
ผมว่าก็ยากนะ
อืม
อาจจะยากขึ้น
ครับครับ
นะฮะอาจจะยากขึ้นเพราะว่า
อืม
ก็เขาก็ระบุมาเลยว่าเหมือนแบบทางทีมดูแล้วว่าโอเคเขามั่นใจว่าเล่นได้
ครับ
นะฮะ
อืม ก็
ผมว่าเนื่องด้วยอันนี้คิดเองนะอันนี้เป็นความคิดตัวเอง
ถือว่าเป็นโชคดี อืม
ว่า
ครับ
เนื่องด้วย โสมเคยมีอาการบาดเจ็บมาก่อนไงทำให้เขาอาจจะไม่มั่นใจว่าปัจจุบันนี้สภาพเป็นยังไง
แค่ ใช่ แค่แอบกลัว
คืออยากดูอะไรที่มันเป็นปัจจุบันที่สุดอยากดูอะไรที่มันเป็นปัจจุบันที่สุด
ๆอืม ครับ
นะฮะ
แล้วก็ยิ่งไปซีเกมยิ่งอยู่ในแคมป์
ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆไงอย่างที่ผมบอก
นะยิ่งไปซีเกมด้วยยิ่งอยู่ในแคมป์ด้วยมันก็ยิ่งทำให้อย่างน้อยเขาก็มั่นใจว่าอ๋อเฮ้ยสภาพร่างกายโอเคแหละยังเล่นระดับนานาชาติระดับสูงได้อยู่
ใช่ครับ ก็
อืมอืม
แปลกดีนะ คือโถเล่นซีเกมมีแต่คนบ่นแต่กลับกลายเป็นว่าเอ้ย
ครับ เขาเอา
โค้ชต่างชาติเขาเอา
เออเออ
นะฮะ
ไม่แล้วก็แล้วกลายเป็นไปมาเนี่ยเอาอันนี้ก็ไม่ได้ว่าน้องคนไหนนะแต่ ไปมากลายเป็น สิริมาในซีเกมที่ก็ไม่ได้พอมาเนชั่นลีกก็ยังแบบก็ยังโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะ
เคสนั้นผมว่าเป็นเพราะสไตล์ผมว่าสไตล์สิริมาไม่เหมาะกับระบบเนี้ย
อืม
ไม่เหมาะ
อืมอืมอืม
กับระบบแบบเนี้ยมากกว่านะอันนี้มีความคิดผมนะมันทำให้น้องเล่นได้ไม่เต็มศักยภาพตัวเอง
ครับ เออเออ อืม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  นะก็ต้องรอดูกันในส่วนนั้นนะแต่ว่าในโสรยาเนี่ยก็ไปแน่นอนอ่ะแล้วทีนี้ก็โอเคกลับมาที่เรื่องโสรยาก็เพิ่มเติมไปก็คือก็จะมีบางท่านสงสัยอีกว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะกระทบต่อการแข่งขันทีมชาติรายการอื่นๆที่เหลือไหมไอเนชั่นลีกสนาม3อะคงไม่กระทบหรอกอีก ไม่กี่วันเองแต่สนามอื่นๆล่ะรายการอื่นๆล่ะ
อันนี้ผมก็ยังตอบตรงนี้ไม่ได้เพราะว่า คือก็ตามภาษาทีมอ่ะแล้วมันตำแหน่งตัวเซตด้วยไงเขาก็พยายามอยากได้ให้ไปซ้อมเร็วที่สุดแหละ
อืม ต้องไปเร็วหน่อยอืมอืมใช่ใช่
ใช่
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะ เจรจากันลงตัวขนาดไหนอะไรยังไง เขาเป็นเรื่องของอนาคต
ตาม ตามปกติตามปกติอะไรเงี้ยตามไทม์ไลน์ของฤดูกาลเปิดสมมุติเปิดตุลา เขาควรจะเอาไปประมาณไหน
ลีกเกาหลีเปิด 16 ตุลา
เออเขาควรจะเอาไปประมาณไหน โดยปกติ
ก็ คือจริงๆเขาก็อยากเอาไปเร็วที่สุดแหละเพราะว่าเขาก็เริ่ม pre-season กันเดือนนี้แล้วไง เดือน7
อ๋อ
เดือน7ที่จะถึงเนี่ย
ก็คือพูดง่ายๆว่าพูดง่ายๆว่าจบเนชั่นลีกไปได้เลยก็ไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
คือสโมสรเกาหลีเขาเริ่ม pre-season กันช่วงเดือน7เป็นต้นไปเพราะว่าเขาแข่งกันเดือน10
ครับ
นะฮะก็ประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงอันนี้
อืม
มันก็ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับ ทางผมและไม่ เขาก็ต้องคุยกันโดยตรง
อ่า เอาแล้วอย่างเงี้ยเออเอาโอเคเออคุณพูดเรื่องนี้ขึ้นมาดีเหมือนกันนึกขึ้นได้อีกหน่อยหนึ่งก็คืออย่างเงี้ย ทางสมาคมอ่ะ เขาจะแบบมีปัญหาหรืออะไรยังไงไหมเพราะว่าไอ้ดีลเนี้ยมันเกิดขึ้นกลางทางอ่ะระหว่างทางที่แบบ มันผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วอ่ะ
หมายถึงว่ายังไง
แบบว่าเขาจะแบบมีผลหรือแบบว่ามีปัญหาอะไรไหมเฮ้ยไปไม่ได้ต้องอยู่กับเรายาวๆไปก่อนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เขาก็ต้องไม่ให้ไปอยู่แล้วคือเอาง่ายๆถ้าไปก็ต้องถอนตัวไปเลยเอาง่ายๆอารมณ์เคสเหมือนเคสกติกาที่ไปฟิลิปปินส์ปีนั้นอ่ะ
<laughs> อ๋อโอเค อืมอืม
มันไม่มีทางหรอกที่ว่าจะให้ไปก่อนอะเอาตรงๆ
อืม
คือทีมชาติมันยังโปรแกรมไม่จบ
อ่าโอเคก็
โปรแกรมสุดท้ายของทีมชาติคือเอเชียนเกมเดือนตุลา
เพราะว่าคือก่อนหน้าเนี้ยคือที่บอกว่ามันมามีดีลกันกลางทางเพราะว่า คือโอเคคนอื่นมาเรียบร้อยไปแล้วมันรู้กันอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังวางแผนได้แต่อยู่ๆเขาอาจจะก่อนหน้านี้เขาอาจจะวางแผนไว้ว่าอ๋อเดี๋ยวใช้โสรยาเพราะว่าเดี๋ยวพรพันธ์ต้องไปเกาหลีนู่นนี่นั่นแต่อยู่ๆเอาโสรยาก็ไปด้วยอะไรเงี้ย ก็อันนี้ก็แล้วแต่เราต้องจัดการเอง
ไม่หรอก ยังไงยังไงทีมชาติก็ต้องเก็บไว้ใช้ทุกคน ที่เหลืออยู่เนี่ย 21คนเนี่ย
อืม
อาจจะเหลือ20 ก็ได้เพราะอายูฟ่าไปอยู่กับ
อืมอืมอืม
U21แหละ
อยู่เล็กไปแล้วอ่าฮะอ่าฮะครับผ่ม
ใช ใช่
อืมอืม
อ่าฮะ
อืมก็ คือเรื่องทีมชาติก็ไม่ต้องกังวลไม่ อะไรไม่มีปัญหาอะไรก็คือถ้าจะไปก็แค่ถอนตัวออกมาแค่นั้นจบ
ใช่แต่มันยากไงปีเนี้ยคือด้วยความที่ทีมชาติเหลือตัวเซตอยู่3คน
อืมอืม
มันก็ไม่เหมือนในถ้าอยู่ปีอื่นๆที่แบบมันมีสัก5คนอะไรเงี้ย มันก็ยังไม่กระทบไงอันเนี้ยคือถ้า
ครับ
มันเหลือ2คนมันก็เป็นไปไม่ได้ที่ทีมชาติจะมีตัวเซต2คนเกิดมีใครเจ็บมีใครอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี้ยมันก็
อ่า
เสี่ยงเกินไปไง
ครับ
นะฮะผมถึงบอกว่ามันคง
อืม
ต้องรอจบเอเชียนเกมแหละถึงจะไป
โอเคนะนั่นก็ประมาณนี้ไม่น่าไม่ต้องสงสัยเรื่องทีมชาติแล้ว
อ่าฮะ เออแต่อันนี้เป็นความคิดของผมนะ เออเป็นความคิดของผมนะซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะคือไม่มีทีมชาติหรือไม่มีเจ้าหน้าที่สมาคมอะไรมาบอกเรื่องพวกนี้นะ อันนี้คือความคิดของผมเองเดี๋ยวจะไปเดือดร้อนคนที่ผมรู้จักอีก
คิด เออคือ
ว่าว่ามาพูดอะไรวะไม่เกี่ยวนะ
เราคาดการณ์เอาเอง
เออ
คาดการณ์เอาเองอ้างอิงจากอดีตที่ผ่านมาแล้วก็สถานการณ์ปัจจุบัน
เออ ใช่ครับ
ครับผมก็หลักๆประมาณนี้นะฮะก็มาลุ้นแล้วกันว่า จะไปแล้วแจ้งเกิดได้เต็มตัว อีกครั้งไหมหลายๆคนก็อยากเห็นเธอกลับมาในฟอร์มช่วงพีคๆเหมือนสมัยอยู่อยุธยาเหมือนสมัยอยู่สุพรีมยุคแรกๆอยู่นะ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญหรือเปล่าก็เป็นไปได้
อ่าครับ มาต่อนี้ก็เป็นสิ่งที่เธอต้องทำต้องแบบเขาเรียกอะไรต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วแหละ
เออ
เพราะว่าถ้าเล่นดีก็ได้อยู่ต่อ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่านะฮะ
อย่างนี้ก็คือค่าลงค่าแรงอะไรก็จะเป็น
ก็น่า
step เดียวกับนักกีฬาที่ draft ถูกไหมก็จะเป็น basic นั้นไป
ใช่ ใช่เหมือนกันหมด basic นั้นหมดคือได้เท่ากันหมดคือ
ครับ โอเค
ไม่รวมหักภาษีแล้วก็เหลือ เท่าไหร่78 78,000 เหรียญ อ่าฮะ
ก็2 ล้าน 3 ล้านประมาณนั้นไหม
ประมาณนั้น2 ล้านกว่า
คร่าวๆคร่าวๆโอเคนะฮะ
2 ล้านกว่าๆครับ
ก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะกับดีลนี้โสรยา พรหมหล้าดีลต้องใช้คำว่าเป็นตัวสุดท้าย ที่ เขาเรียกที่ยืนยันว่าปิดดีลแต่เป็นดีลแรกที่เปิดตัว
อ่าฮะ
<laughs> ก่อนหลายๆคนที่ไม่ใช่เป็นการต่อสัญญา
นั่นแหละ นั่นแหละ ครับ
นะฮะก็ปุ๊บปั๊บรับตังเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเคสนี้โอเคนะครับก็คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ดีลอื่นถึงไหนแล้วคุณที่เราเคยเกริ่นกันไปว่าอีก2ดีล
นะฮะ ก็อย่างที่บอกดีลของบุ๋มบิ๋มอ่ะทีมมาขอรูปไปแล้วแต่ไม่รู้ทีมจะไปเปิดเมื่อไหร่ คือเขาขอไปพร้อมๆกับของโสรยาเนี่ยแหละ อ่า
แต่ไม่ได้หมายความว่าลีกเดียวกันนะแค่ขอไปเอเย่นขอไปในช่วงใกล้ๆกันเฉยๆ
เออ ใช่ใช่ครับคนละเอเย่นคนละเอเย่นไม่เกี่ยวกันนะฮะ
ครับ โอเคนะฮะ ไม่ผมหมายถึงไอ้เนี่ยอีก2ดีลอ่ะที่บอกว่ามีเจรจาเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ลงตัวไม่รู้ว่าจะยังไง
อ๋อ ยังไม่คืบหน้าอะไรเลยเออยังไม่คืบหน้าอะไรเลย นะฮะ ครับ
ได้โอเคนะฮะอ่ะก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับก็ ขอแสดงความยินดีกับโสรยา พรหมหล้าด้วยนะตัวเซตคุ้นเคยของ พวกเรานี่แหละนะฮะก็เจอกันมาช้านานนะอยู่ด้วยกันมาหลายปีกับสุพรีมนะก็ไปละไปดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรอ่ะก็คลิปนี้ไว้ประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาว่ากันใหม่เรื่องอื่นๆนะฮะว่าจะมีอะไรน่าสนใจมาฝากกันวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ